สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ไม่ว่าคุณต้องการที่จะเป็นอะไรเป็นแบบไหนคุณก็ทำได้และเป็นได้ทั้งนั้น ถ้าคุณไม่อยากทำลายชีวิตตัวเองห้ามพลาด EP นี้เด็ดขาด ใน episode นี้เราจะมาพูดถึงความจริงอะไรบ้างที่ทำลายชีวิตคุณได้เร็วที่สุด เนื้อหาใน EP นี้อ้างอิงมาจากช่องของ Better Idea ที่มีผู้ติดตามถึง 2.5 ล้านคน และเขาได้โพสต์วิดีโอเกี่ยวกับ The Fastest Way to Ruin Your Entire Life มีอะไรบ้างที่จะทำลายชีวิตตัวเองได้เร็วที่สุดไปฟังกันค่ะ ข้อที่ 1 ภาษากาย หากคุณเป็นคนที่ชอบเดินก้มหน้าคอตกเดินตัวงอไม่พูดคุยกับใคร เจอใครก็ไม่เคยทักทายไม่เคยยิ้มให้ใครเลย ภาษากายแบบนี้จะทำให้คนดีๆตีตัวออกห่างจากคุณ และแน่นอนว่าคุณก็จะโดดเดี่ยวเดียวดาย ข้อที่ 2 เช็คมือถือตลอดเวลา หากคุณเป็นคนที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็หยิบมือถือขึ้นมาเช็คอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีใครโทรมา หรือว่าส่งข้อความหาคุณเลยแต่ด้วยความที่คุณก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ้าใครที่มีนิสัยแบบนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้วางแผนการใช้ชีวิต หรือว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิตนั่นเอง ข้อที่ 3 ไปสายตลอด ไม่ว่าจะเป็นการนัดเจอกันกับเพื่อนนัดกับเจ้านายหรือนัดประชุม คุณก็เป็นคนที่ไปช้า ไปสายตลอดแบบนี้รับรองได้เลยว่าชีวิตบรรลัยแน่นอน ข้อที่ 4 แก้ตัวหาข้ออ้างไปเรื่อย มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่ชอบแก้ตัวหาข้ออ้างเฉยๆไปเรื่อย แก้ตัวน้ำขุ่นๆเพื่อให้ตัวเองรอด คนประเภทนี้อยู่ไหนก็ไม่มีใครอยากคบไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ยกตัวอย่างเช่นการมาสายทั้งๆที่ความจริงเขาอาจจะตื่นสายหรือว่าลืมเวลานัด กำหนดเวลาพลาดแต่ก็โกหกไปเรื่อยหาเหตุผลมาลบล้างความผิดของตัวเอง ทั้งๆที่เหตุผลอาจจะฟังไม่ขึ้นเลยก็ตาม ข้อที่ 5 โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณคุณโทษทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัวเอง หากคุณเป็นคนที่มีนิสัยแบบนี้อาจจะไม่ดีต่อตัวคุณเอง เพราะมันจะทำให้คุณมีแต่ความคิดลบๆไม่ทำให้คุณพัฒนา และชีวิตก็จะมีแต่แย่ลงเรื่อยๆ ข้อที่ 6 หิวแสงขโมยซีน คนประเภทนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มองหาแต่โอกาสที่จะทำให้ตัวเองเด่น หรือชอบพูดถึงแต่เรื่องของตัวเองไม่ว่าคนอื่นจะชวนคุยเรื่องอะไรก็ตาม ก็วกวนกลับมาเรื่องของตัวเองอยู่ดีคนแบบนี้น่ารำคาญและน่าเบื่อ ไม่มีใครอยากคุยด้วยไม่มีคนอยากคบเพราะคนแบบนี้คิดถึงแต่ตัวเอง มีความเห็นแก่ตัวสูงมาก ข้อที่ 7 ชอบนินทา คนที่ชอบพูดแต่เรื่องของคนอื่นนินทาคนอื่นจนติดเป็นนิสัย คนประเภทนี้ไม่น่าคบหากคุณมีเพื่อนที่ชอบนินทา คุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเขาจะไม่พูดลับหลังคุณ คนที่ชอบนินทาลึกๆแล้วคนประเภทนี้มีปมและมีปัญหาส่วนตัว ที่ขาดแคลนบางสิ่งบางอย่างจนทำให้ต้องใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ทำให้คนอื่นมองว่าตัวเองดีกว่าส่วนคนอื่นทำเรื่องไม่ดีจึงเอาเรื่องของเขามานินทาให้ร้ายลับหลัง การที่คุณเป็นคนที่ชอบนินทาจะมีแต่ทำลายชีวิตตัวเองให้ตกต่ำลง ข้อที่ 8 พูดอย่างทำอีกอย่าง หากคุณเป็นคนที่พูดอย่างทำอย่างแล้วใครจะไว้เนื้อเชื่อใจคุณ เพราะก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าคุณเป็นคนปากว่าตาขยิบพูดอะไรแล้ว ก็ต้องรักษาคำพูดของตัวเองทำตามสิ่งที่ตัวเองพูด แล้วชีวิตจะเจริญตามปากได้อย่างแน่นอน ข้อที่ 9 มองหาแต่เรื่องโชค หากคุณคิดว่าคนที่เขาร่ำรวยคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต เกิดจากเรื่องของโชคอย่างเดียว แน่นอนว่าคุณก็จะไม่ลงมือทำอะไรเลย นอนรอแต่โชคให้มาหาคุณแบบนี้รับรองว่าชีวิตของคุณจะอยู่ที่เดิม 100% ข้อที่ 10 ชอบหลอกตัวเอง เขาบอกว่าคนที่ชอบบอกตัวเองว่าวันนี้ไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยววันหลังค่อยทำ เช่นการอ่านหนังสือหรือว่าการออกกำลังกาย คุณหลอกตัวเองอยู่เป็นประจำว่า วันหลังค่อยทำหลอกตัวเองบ่อยๆ เข้าจนติดเป็นนิสัย นิสัยที่ว่านี้ก็คือนิสัยขี้เกียจแล้วคุณคิดว่า คนขี้เกียจชีวิตจะเป็นอย่างไรลองคิดดูนะคะ ข้อที่ 11 คิดแต่เรื่องลบๆ การที่ในแต่ละวันคุณคิดแต่เรื่องลบๆ คิดแต่เรื่องไม่ดี คิดแต่เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสีย มีน้ำโหแบบนี้คุณจะมีกระจิตกระใจที่ไหนไปพัฒนาตนเอง เพราะความคิดลบได้ควบคุมพฤติกรรมของคุณไว้หมดแล้ว คนที่คิดลบชีวิตไม่ค่อยเจริญ และนี้ก็คือความจริง 11 ข้อที่ถ้าหากคุณทำเป็นประจำโดยไม่รู้ตัว มันจะทำให้ชีวิตคุณพังทำลายชีวิตคุณได้เร็วอีกด้วย และถ้าหากคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้คุณสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ได้ ด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองวันละเล็กวันละน้อย